สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ Ford Auto Gallery พระประแดงนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะเอารถมารีวิว หนึ่ง คันนะครับ เป็นรุ่น Ford Ranger XLT นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Limited นะครับ เพราะว่าตัวนี้เลิกผลิตไปแล้ว แต่ว่าเรายังมีเหลือในสต็อกอยู่อีก สอง คันเลยนะครับ แล้วก็อีก หนึ่ง คันคือคันนี้นะครับ ที่แต่งโชว์แล้ว เป็นตัว demo นะครับ เราเอามา จัดขายให้ลูกค้าเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ส่วนลด หนึ่งแสน บาท พร้อมชุดแต่งที่แต่งให้กับคันนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวพามารับชมนะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรเข้าไป เอาเลย
สวัสดีครับ ผมแม็กที่ปรึกษาการขาย Ford อยู่ที่ Auto Gallery พระประแดงนะครับ วันนี้นะครับพามาดูรถที่ใส่ชุดแต่งแล้วนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลด หนึ่งแสน บาท แถมชุดแต่งทั้งคันแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น Limited ด้วยนะครับ ก็คือรุ่น ดี บี แอล XLT นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่หลาย ๆ ท่านชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ได้กุญแจ Mobilizer นะครับ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่น XLT นะครับ ความคุ้มของเขานั้นมาเพียบเลยนะ ตัวนี้เป็นปีเก่านะครับ เอามาขายพิเศษให้นะครับ คุณลูกค้าที่ชอบ XLT นะ ก็ตัวนี้จัดส่วนลด หนึ่งแสน บาทให้เลยนะครับ แล้วก็แถมชุดแต่งแบบนี้ให้ด้วยนะครับนะครับ แล้วก็คันข้างหลังผมอีกคันหนึ่งนะ เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ก็คือรุ่น XLS นะครับ เพราะว่า XLS นี่เป็นรุ่นใหม่นะ จัดโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ ลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็รับโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถมชุดแต่งรอบคันแบบนี้ให้เลยนะครับ แล้วก็มีการผ่อนที่ สี่สิบแปด งวดนะ ถ้าเกิดผ่อนที่ หกสิบ งวดจะต้องมี ดอกเบี้ยแล้วนะครับ แล้วก็ถัดมานะส่วนลดอีก หนึ่งแสน บาทเลยนะครับสำหรับ สอง รุ่นนี้นะครับ XLS นั้นจะมีหลายรุ่นหลายสีให้เลือกเลยนะ แต่ว่า XLT จะเหลือคันนี้คันเดียวนะ ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็เลือกเอานะครับ ลูกค้าชอบรถรุ่นใหม่ XLS หรือ XLT นะ ความต่างกันนั้นจะอยู่ที่ช่วงล่างด้วยนะครับ แล้วก็ระบบภายในนะ ระบบต่างๆนะก็จะต่างกันเพราะว่า XLT นั้นเลิกผลิตแล้ว ตอนนี้ผลิตแต่ XLS กับ ดี บี แอล Sport นะครับ ที่กระจายออกเป็น สอง รุ่นนะ จาก XLT นะครับเอาละครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องของ Mac ไว้ด้วยนะครับ แม็กจะมีรถแบบนี้มารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้เอาชุดแต่งมาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องรถลูกค้าตัดสินใจก็ทักหาแม็กได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้จะเน้นชุดแต่งให้ดูนะครับ เป็นชุดแต่ง Rendon One นะ ชุดแต่งแบบใหม่เลยนะครับ เพราะว่ากระจังหน้าจะมี สอง แบบนะ สีดำคันนี้ใส่กระจังหน้าสีดำด้านแต่เป็นลายเดียวกัน อันนี้เป็นดำเงาอ่าแล้วก็จะมีไฟสิวสามจุด ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงคำว่า F เนี่ยจะมีตัวสีเล่นลวดลายสีแดงกับสีน้ำเงินอยู่ด้านหน้าเลยนะ จะมีทั้งสีดำด้านหรือสีดำลูกค้าเลือกได้เลย แล้วก็ช่วงข้างล่างนะกันชนล่างที่ติดเข้าไปให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวเต็มแบบนี้เลย ด้านหน้ามีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ที่บริเวณกระจังหน้าของเขานะที่ให้มากับชุดแต่งนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างที่เป็นตัวสีขาวนะทำสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็การยิง กาวยิงกันน้ำพวกนี้นะครับ เนียนๆเลยนะ ทางของเราจัดให้แบบสวยๆเลยนะ แล้วก็ท่านใดชอบลวดลายแบบนี้ก็จัดได้นะครับนี่ตัวนี้ไม่มีระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าอะไรนะในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล เอส ก็จะไม่มีเหมือนกัน ตัวนี้ได้ไฟตัดหมอกด้วยนะ แล้วก็ดีไซน์ชุดแต่งเขาเข้ากันแล้วก็ match พอดีเลยนะครับเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับ ว่าสองคันนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ แต่ว่าส่วนลดเท่ากันแน่นอนนะครับ แถมชุดแต่งแบบนี้ให้ด้วยนะครับเอาละครับไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ครับมาเริ่มกันที่เจ้าคันนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Ford Ranger Double Cab นะครับ สีขาว รุ่น เอ็กซ์ แอล ที เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็มีแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลย แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นรถที่เราเอามาแต่งโชว์นะครับ เป็นรถทดลองขับนะ จัดส่วนลดให้เลย หนึ่งแสน บาทสำหรับรุ่นนี้นะครับ ได้ชุดแต่งแบบนี้รอบคันไปเลยนะครับ อ่า อยู่ที่ Ford พระประแดงนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่ง Rendon One นะครับ กระจังหน้าเขาเป็นรูปแบบใหม่เลยนะ แล้วก็ทำไฟด้านหน้าเพิ่มเติมเข้าไปนะ ที่รูปทรง C-clamp นะ เป็นไฟพิเศษนะนี่ ผมกดที่รีโมทมันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย มันจะไม่เหมือนกับตัว เอ็กซ์ แอล เอส ที่ได้ไฟ Daytime Running Light มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ก็ เอ็กซ์ แอล ที คันนี้จะเป็นรุ่นปีลึกกว่านะครับ แต่ว่ายังไม่ได้จดทะเบียนนะ ลูกค้าซื้อไปออกเป็นรถป้ายแดงเลยนะครับ จัดส่วนลดให้ หนึ่งแสน บาท พร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลย ก็ลูกค้าก็จะคุ้มตรงนี้นะครับ นี่ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ เป็นรถทดลองขับนะ แล้วก็แต่งโชว์ให้ลูกค้ามาดูรถอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ใช่รถที่ว่าใช้งานหนักหรือใช้งาน อะไรนะครับ อ่า ก็เป็นรถเทสนั่นแหละครับ ลูกค้าจดทะเบียนป้ายแดงต่อได้เลย ราคาของเขานะครับ ยังอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะ ปรับราคาเป็นราคานี้เลย เก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ส่วนลด หนึ่งแสน บาท เหลือ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ลูกค้าดาวเข้ามานะครับ ใช้เงินออกรถประมาณแสนกว่าบาทนะ คันนี้ก็สามารถผ่อน แบบสบายๆได้เลยนะครับ แถมชุดแต่งแบบนี้ให้รอบคันเลยนะครับ การผ่อนนั้นมีทั้งดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ก็ลูกค้าเอาราคารถที่ตัดราคาส่วนลดไปแล้วนะมา คูณกับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ เพราะว่า rate เนี้ยผมแนะนำว่าไฟแนนซ์ผ่านแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่จัดไฟแนนซ์นะ อ่าเพราะว่าถ้าดาวน์น้อยๆอ่าสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอกาสผ่านมันยากนะครับเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะครับก็ จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะ ตัว เอ็กซ์ แอล ที นี้นะครับโปรโมชั่นที่ให้ไปเนี่ยมันจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆนะครับ อ่าประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆถ้าลูกค้าดาวที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะก็จะอยู่ที่หมื่นต้นๆผ่อนได้แปดสิบสี่เดือนเลย อ่า แต่ถ้าเกิดลูกค้าใช้เงินออกรถน้อยหน่อยอย่างเช่นเอาตัว หนึ่งแสน มาช่วยดาวนะ ลูกค้าก็จะออกรถอยู่ที่หลักหมื่นนะครับประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทเนาะ ก็จะได้โปรโมชั่นชุดแต่งแบบนี้เช่นกันแต่ ไฟแนนซ์ก็ต้องดูด้วยว่าเครดิตของลูกค้าแน่นไหมนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับติดตั้งมาให้แล้วนะเป็นชุดแต่ง Rendon One นะครับก็จะมีไฟสีสามจุดตรงกลางนะผมไปเปิดไฟให้ดู โหมดสวิตช์ on มันก็จะโชว์เลยนะครับ นี่ เป็นกุญแจ immobilizer นะครับ push start สำหรับ เอ็กซ์ แอล ที นะ จะได้กุญแจแบบนี้นะครับนี่กุญแจสามารถสอดมือ touch screen ที่ประตูได้เลยนะมันปลดล็อกได้เลย คันนี้นะไฟหน้าแต่งเป็นไฟ C-clamp นะครับ เป็นชุดแต่งของเรานะแต่งให้แบบนี้เลยนะสวยมากๆเลยลูกค้าที่ออก เอ็กซ์ แอล Plus นะที่ยังไม่ได้ไฟ Daytime แบบรูปทรง C-clamp ท่านใดชอบนะสามารถแต่งไฟแบบนี้ได้นะครับ ตรงขอบตัว C นะครับนี่ ก็จะให้แสงให้แสงส่องสว่างเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะ นี่ด้านหน้าเขาก็เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกข้างล่างเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ นี่ ยังเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนสีเหลืองนะ แล้วก็ไฟ ที่กระจังหน้าเขาก็เป็นสีขาวมาให้เลยนะครับ ลายมันจะไม่เหมือนกันนะครับนี่ ของนี้จะเป็นขีดเส้นนะมีแบบให้เลือกนะ อันนี้จะเป็นลายแบบกลมๆเนาะครับ แล้วก็เป็นสีดำเงาที่กระจังหน้า FORD ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟสีสามจุดสามารถเลือกสีได้นะแบบนี้มีสีขาวด้วยนะอ่ามีหลายแบบให้เลือกนะครับ กันชนหน้าก็เป็น feel แบบ Raptor เลยนะครับมีคิ้วซุ้มล้อเป็นสีดำเงาแบบโป่งมาให้นะตัวนี้ นี่ คิ้วซุ้มล้อเป็นสีดำเงาขนาดหกนิ้วใส่ล้อโตเข้าไปนะครับล้อโอเอซิสด้วยเป็น feel แบบออฟโรดเลยนะครับ ตรงนี้ก็สวยมากๆเลยนะ แล้วก็ด้านบนอ่าด้านล่างก่อนแล้วกันนะกันชนหน้าเนี่ยเป็นกันชนหน้าของชุดแต่งเขามาเลยนะครับก็จะ ด้านหน้านี่ตัดสีเทาสีเดียวกับ Raptor เลยนะ แล้วก็มีสีดำตัดตรงกลางนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ที่เป็นตัดดำขาวดำมานะนี่ตรงคิ้วนี่ครับตัดกันกับสีรถเลย แล้วก็ยางนี่เขาเก็บมาอย่างดีเลยนะครับการซีลเข้าไปนี้ไม่ใช่การถอดนะ ตัวนี้เขาประกบเข้าไปให้เลยนะครับ นี่ กระจังหน้าก็ feel นี้เลยนะ สกู๊ปด้านบนเป็นแบบสีดำด้านนะครับสกู๊ปทรงฟิตนะแบบเล็กนะแบบนี้ก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ สกู๊ปแบบนี้มันติดเพิ่มเติมเอานะเพื่อความสวยงามก็โอเคเลยนะครับ โอ้มันจะได้ feel แบบออฟโรดหน้าดูๆแบบนี้เลยนะครับ เวลามองนี่คันใหญ่มากเลยนะไม่ใช่คันเล็กนะครับเพราะว่า ดูในกล้องอาจจะแบบเหมือนเห็นเป็นคันไม่ใหญ่นะ ถ้าเป็นสูงสักร้อยเจ็ดสิบ ไม่เกินร้อยเจ็ดสิบนี่มาดูเป็นคนตัวเล็กเลยนะครับรถจะสูงด้วยแต่ว่าการขึ้นรถนี่ง่ายๆเลยนะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ผู้หญิงก็ขับได้นะครับรถออฟโรดแบบนี้เท่ด้วยนะครับ กระจกเดิมจากโรงงานชนิดสองชั้นนะเป็นกระจกชนิดพิเศษนะครับ ป้องกันการแตกนะมันเป็นกระจกชนิดพิเศษเลย ด้านหน้าไม่มีเรดาร์อะไรนะครับเพราะว่าเป็นตัวไม่มีระบบ cruise control นะครับมีแค่การปรับโหมดเท่านั้น นี่ ก็ feel นี้เลยนะสีขาว เก้าห้าสี่ นะครับส่วนลด หนึ่งแสน บาทแถมชุดแต่งแบบนี้ไปเลย นี่ตัวนี้ก็คุ้มสุดๆเลยนะลูกค้าจัดโปร นี้ก็ลูกค้าไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะครับก็ได้ feel คันนี้ไปเลย สติ๊กเกอร์นะครับติดตั้งแล้วนะฟอร์ดพระประแดงนะลูกค้าไม่ชอบเดี๋ยวถอดออกให้ได้นะ สติ๊กเกอร์เนี่ย ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ล้อออฟโรดนะครับ ใส่ยางกีสินะครับอ่าเป็นยาง เอ ที นะรุ่นเจ็ดสิบนะเป็นยางออฟโรดสี่คูณสี่เลยนะครับ ยางอันนี้ลุยทั้งทางดำแล้วก็ทางเรียบเลยนะเป็นแล้วก็ เป็นสไตล์ออฟโรดเลยนะครับแล้วก็ใส่ล้อ Oasis มานะเป็นล้อ feel ออฟโรดแบบนี้เลย แล้วก็มีออฟเซ็ตที่ลบประมาณสิบห้านะอันเนี้ย ก็จะเท่าหนึ่งฝ่ามือเลยนะครับสำหรับออฟเซ็ตที่ลบไปนะครับ มันก็จะให้ล้อแบบล้นๆหน่อยนะขนาดยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะก็ล้อขนาดยี่สิบด้วยนะ มันก็จะสูงขึ้นมาอีกนะครับนี่ แล้วก็ด้านในมีปีกนกปรับองศานะ ปีกนกอันนี้เดิมจากโรงงานนะครับ ก็จะให้ feel ปีกนกมาด้วยนะแล้วก็โช้คใหญ่แบบนี้เลยนะเป็นโช้คน้ำมันล้วนนะครับไม่ใช่ monotube นะ อ่าตัวนี้ลูกค้าสามารถยกเพิ่มได้อีกนะใส่ปีกนก ขยายขาเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แล้วก็ช่วงล่างที่เป็นของ Ford มาจากเดิมโรงงานเลยนะ คิ้วซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับก็เป็น feel แบบล้อล้นแบบนี้ก็เก็บ ไม่ให้มันผิดกฎหมายเนาะ แล้วก็บันไดขึ้นนี่เป็นพลาสติกนะครับอ่ารับน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมเลย ขึ้นไปยืนแล้วก็กระโดดขึ้นรถได้เลยนะขึ้นง่ายๆนะ เบ้ารองมือจับก็ติดให้นะครับ กันรอยได้ดีเลยนะ เวลาใช้เนี่ยแหวนมันไปโดนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้กุญแจ Mobilizer ก็จะเป็นแบบนี้นะ สามารถ touch screen เพื่อปลดล็อกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกรถด้วยการสัมผัสนะ นี่รถล็อกแล้วนะครับ แล้วผมจะปลดล็อกนี้ผมถือกุญแจไว้ในกระเป๋ากางเกงก็ได้ แล้วผมเอามือสอด นี่ปลดล็อกได้เลยนะ โอเคเลยนะครับ นี่ แล้วก็ภายในก็ให้มาแบบสวยๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังก่อน อ่า คิ้วกันสาดติดตั้งแล้วนะครับ นี่ มาแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีแหนบห้าเส้นนะคันนี้ แล้วก็มีโช้คที่อยู่นอกแหนบนะครับ เป็นโช้คแบบ twin นะก็รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมเลยนะครับ เอ็กซ์ แอล ที หรือรุ่น Ranger ทั่วไปนะ รับน้ำหนักได้ประมาณนี้เลย แต่ Raptor นี่รับน้ำหนักได้แค่ เก้าร้อย กิโลกรัมนะ เพราะ Raptor เป็นโช้คนะครับ ไม่ใช่แหนบ อันนี้มีแหนบสี่เส้นด้านล่างนะ ก็ ก็จะให้แบบ บรรทุกเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะ ไม่ใช่ สี่คูณสี่ หรือ โฟร์ wheel drive นะครับ อ่า เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ก็แรงแล้วนะ นี่ เครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบนะครับ ลูกใหญ่ๆเลยนะ นี่ ด้านบนสามารถติดตั้ง roll bar เพิ่มเติมได้นะครับ นี่ มีรูพวกนี้แกะออกมาได้นะ แล้วก็ยิงน็อตใส่ได้เลย ตรงขอบของเขานั้นก็จะให้แบบนี้เลยนะ แล้วก็มีบันไดขึ้นหยิบของด้านข้างนะครับ ในเจน แล้วก็ชุดแต่งล้อนี่เดี๋ยวแวะดูล้อหน่อยนะครับ พอดีเลยนะครับ กับซุ้มล้อ ก็ feel ดุๆเลยนะ ฝากระโปรงท้ายตัวนี้ได้กล้องหลังมาด้วยนะครับ กล้องหลังฝังอยู่ที่โลโก้ Ford เลย แล้วก็มีอะคริลิก Ranger สีแดงติดตั้งไปแล้ว อันนี้แถมให้นะชุดแต่งพวกนี้แถมให้หมดเลย แล้วก็กันชนท้ายเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ อ่า ไม่ใช่ตัวเสริมแพ็กเกจนะ ไม่มีเซ็นเซอร์นะ ถ้าตัวเสริมแพ็กเกจจะมีเซ็นเซอร์นะครับ นี่ แต่ว่าในรุ่นนี้เขาไม่ผลิตแล้วนะครับ ก็ขายตามสภาพแบบนี้เลยนะ ลูกค้ารับสภาพแบบนี้ก็จะได้รถแบบนี้เลย พร้อมส่วนลดพิเศษ หนึ่งแสน บาทไปเลยนะครับ เอ็กซ์ แอล ที ด้วยกุญแจ Mobilizer ด้วยนะ บางท่านชอบ เอ็กซ์ แอล เอส นะ แต่ เอ็กซ์ แอล เอส ยังเป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับ ถ้าชอบกุญแจแบบนี้ก็ชอบเอ่อก็เลือก เอ็กซ์ แอล ที ได้เลย ตัวนี้ติดตั้งพิเศษนะ ฝาท้ายแบบ มีโช้คให้ด้วยนะครับ อ่า ให้ไปเลยนะ โช้คอันนี้ติดตั้งประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ หรือสั่งตามเว็บมาติดตั้งเองก็ได้นะ อันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ฝาเดิมเขาไม่ใช่แบบเบานะ ยังหนักอยู่นะ แต่ว่าเขาติดตั้งโช้คเข้าไปเนี่ย สามารถยกขึ้นแล้วก็อัตโนมัติได้เลยนะครับนี่ แต่เวลายกยังหนักอยู่นิดนึงนะ แต่เวลาลงเนี่ยมันจะซับแรงได้ดีเลยนะ นี่ผมปล่อยเลย นี่ ใช้งานสะดวกมากๆเลยนะครับ โช้คพวกนี้ติดตั้งให้เลยนะ ในส่วนของฝากระโปรงหน้าก็ติดตั้งให้นะครับ บางทีลูกค้า เอาอย่างเงี้ยผมก็ติดตั้งให้หมดนะ ผมชอบให้มันสบายนะ แล้วก็ด้านในเนี่ยมีจุด เอ่อเชื่อมต่อไฟได้นะ สายไฟลากมาด้านหลัง แล้วก็กระบะ liner เดี๋ยวติดตั้งให้นะครับ แต่เวลายกขึ้นแต่ยังหนักอยู่นิดนึงนะ แต่เวลาลงมันปลอดภัยนะครับนี่ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีไฟที่เป็นหลอดฮาโลเจนนะยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้เป็นไฟเดิมจากโรงงานนะสำหรับรุ่นของเขานะ ยังเป็นฮาโลเจนด้านใน ไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟเบรกเป็นสี แบบฮาโลเจนอยู่นะ ไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับนี่ ก็มา feel นี้เลยนะครับ ภายในนี้ก็จะเป็น feel แบบ เหมือนกันเลยนะ ยังไม่มีดีไซน์อะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ยังเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล เอส เลยนะ เอ็กซ์ แอล เอส ก็จะได้หน้าตาภายในแบบนี้เลยนะครับ นี่ขออนุญาตภายนอกให้ดูคันเดียวไปเลยนะ ภายในก็จะเหมือนกัน ด้านในยังเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานนะครับ แล้วก็มีเกียร์หก speed เป็นรูปทรง tower สามารถเล่น manual ได้นะ ปรับบวกลบได้นะครับ แล้วก็มีด้านในคอนโซลที่บินดีไซน์แบบให้ความหรูมากว่า เอ็กซ์ แอล เอส นิดนึงนะ ก็จะเป็นสีกาไฟมาจากโรงงานนะครับ นี่แล้วก็จะมีตัว central lock นะ ทั้งการเปิดปิดกระจกเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะ กระจกมองหลังก็ตัดแสงด้วย ด้านบนเป็นสีครีมนะ แล้วก็มีจุดเก็บของเก็บแว่นตานะครับ นี่ไม่มีเรดาร์ด้านหน้านะ มีระบบ cruise control นะครับ สามารถตั้ง limit ความเร็วได้นะครับ แล้วก็หน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะ เป็นจอ Android iOS ได้หมดเลยนะ แล้วก็แอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวานะ อันนี้ก็จะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ ลูกค้าชอบมากๆเลยนะ ท่านใดชอบ เอ็กซ์ แอล ที ก็ตัวนี้เลยนะครับเป็น Next Gen ด้วยนะครับ ปรับแอร์ปรับพัดลมได้หมดเลยนะ ไล่ฝ้า แล้วก็สามารถชาร์จแบตแบบ wireless นะครับ มีทั้ง ยู เอส บี Type C ได้เลยนะครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้ สี่ โหมดนะ ตัวนี้มี cruise control ด้วยนะครับ เบาะผ้าที่ให้มาก็เก็บตะเข็บสีขาวมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่เป็นตะเข็บคู่ไล่มาเลยนะ ปรับ manual นะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะ หน้าหลังแล้วก็เอนหลังเอนหน้านะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เป็นพวงมาลัยชนิดพิเศษเลย เนี่ยผมสตาร์ทให้ดูนะ มันหมุนได้ง่ายๆเลยนะ ผมหมุนได้มือเดียวเลยนะครับ นี่ มือถือกุญแจเนี่ยใช้นิ้วเดียวหมุนได้เลยนะ พวงมาลัยแบบนี้เบามากๆเลยนะครับเนี่ย หมุนได้เลยนะ แล้วก็มี multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะ ทางด้านขวาด้วย ด้านขวานี่เป็นพวงเอ่อ multifunction หน้าจอหน้าปัดของเรานะ หน้าจอเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบ Wildtrak ก็จะได้หน้าจอแบบนี้นะครับ บอก กิโลเมตรนะครับเจ็ดร้อยกว่ากิโลนะ แล้วก็น้ำมันอยู่ด้านขวา แล้วก็สามารถปรับบวกลบได้เลยนะ กดบวกเดี๋ยวมันจะโชว์ตรงกลางนี้นะเมื่อเมื่อลูกค้าใช้งานเนาะเวลารถวิ่งนะ บอกน้ำมันแล้วก็สามารถ memory บันทึกการเดินทางของเราว่ากินน้ำมันไปเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะ อ่าแล้วก็ปัดน้ำฝนออโต้ด้วยนะครับด้านซ้ายมือนี้ แล้วก็ด้านขวาเป็นไฟเลี้ยวนะไฟสูงไฟต่ำนะ ปรับใช้งานแบบว่าชั่วคราวได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ภายนอกเป็นหนังอย่างดีเลยนะแล้วก็เก็บสีดำตรงขอบรังผึ้งแอร์นะแล้วก็แอร์เป็นแบบแยกซ้ายขวา ก็สวยมากเลยนะตัวนี้สามารถตั้ง limit ความเร็วได้นะ cruise control ไม่ให้เกิน limit ของเรานะสามารถ สบายๆนะลูกค้าเหยียบเบรกอย่างเดียวนะก็จบเลยปล่อยให้รถวิ่งตาม limit ที่เราตั้งไว้เลยนะครับนี่ ไฟหน้านะเป็นไฟแบบ matrix เอ่อเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับก็สามารถปรับ auto หรือ ล็อกไว้ก็ได้นะเมื่อดับเครื่องมันจะ reset กลับมานะครับ นี่ก็จะมีไฟตัดหมอกมาด้วยนะแล้วก็ปรับหน้าจอ พวกแสงภายในนะแล้วก็ปรับองศาของไฟนะความเชิดความสูงของไฟได้หมดนะครับอ่ากลับมาที่ตรงกลางนิดนึงนะตรงนี้จะเป็นตัว cruise control นะครับแล้วก็มีโหมดป้องกันถนนลื่นสามารถกดได้เลยนะมีโหมดการขับขี่สี่โหมดโหมดประหยัดโหมด ลากพ่วงนะครับแล้วก็โหมดป้องกันถนนลื่นโหมดปกตินะ แล้วก็ตรงที่ตรงกลางก็จะมีเบรกมือแบบเสานะสามารถดึงนะครับบีบได้เลย คอนโซลประตูก็โอเคเลยนะครับมีหนังด้านบนเป็นไฟเบอร์และด้านล่างนะแล้วก็มี ตัว ควบคุมกระจกนะปรับขึ้นปรับลงปิดได้หมดเลยสามารถพับกระจกไฟฟ้าได้ด้วยนะครับรุ่นนี้ รุ่นนี้สามารถพับได้นะนี่ ไม่มี blind spot นะครับสามารถปรับองศาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังมีแอร์มาให้ด้วยนะครับรุ่นนี้ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะ ราคา เก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทส่วนลด หนึ่งแสน บาทก็จัดว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ได้แอร์ได้อะไรเพียบเลยนะใน เอ็กซ์ แอล เอส ไม่มีแอร์นะแต่ เอ็กซ์ แอล เอส ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทต่างกันประมาณหลักหมื่นนะครับ นี่คันนี้ก็ลดพิเศษให้เลยนะครับลูกค้าท่านใดชอบ Limited ก็คันนี้ได้เลย คันนี้ feel ก็ประมาณนี้เลยนะครับล้อออฟโรดสิบห้านะครับเป็นล้อออฟโรดโอเอซิสขนาดยี่สิบนะ ถัดไปนะคันสีดำนะครับก็ เดี๋ยวภาพดูนะครับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับราคา เก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะส่วนลด หนึ่งแสน บาทพร้อมชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับลูกค้าทักเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือจะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับตัวรุ่นใหม่แบบนี้นะในปี สองพันยี่สิบสาม ก็มี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีนะครับก็ จัดได้หมดเลยนะราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทในเดือนนี้แล้วก็เป็น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะมีหลายสีให้เลือกเลยนะครับนะครับท่านใดสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องของแม็กไว้ด้วยนะครับวันนี้แม็กต้องขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ได้เดี๋ยวผมถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> อ่ากลับมาที่คันสีดำต่อนะ คันนี้ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปรับขึ้นแล้วนะ เป็นอีก หมื่น บาทนะครับ เป็น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ เอ็กซ์ แอล เอส สี่ ประตูนะ เป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เป็นรุ่นเริ่มต้นที่ได้ เกียร์อัตโนมัติของ Ford เลยนะครับ ก็จะมีทั้ง Open Cab แล้วก็ ดี บี แอล สี่ ประตูแบบนี้ด้วยนะ อ่า แล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยนะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่นะ มีทั้งรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม เลย ลูกค้าเลือกได้หมดเลยนะ จะเอาเป็นโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด เดือน ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น ลูกค้าวางเงินดาวน์เท่านี้ ก็จะได้โปรนี้ไปเลยนะ พร้อมชุดแต่งแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของส่วนลด หนึ่งแสน บาท ใช้ผมแนะนำเป็นใช้ตัดราคารถไปเลยนะ แล้วลูกค้าก็ดาวน์เพิ่มเข้ามานะ แบบนี้โอกาสผ่านไฟแนนซ์สูงมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่ดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เป็นแคมเปญผ่อนถึง สี่สิบแปด เอ่อ สี่สิบแปด เดือนถึง แปดสิบสี่ งวดเลย ลูกค้าก็ได้ชุดแต่งแบบนี้ไปด้วยนะครับ พร้อมส่วนลด หนึ่งแสน บาทให้เลยนะครับเอาละครับ ไปดูกันนะว่าต่างจากตัวสีขาวที่รีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ